ทรงอิทธิพลระดับโลกจริงๆค่ะ กางเกงแดงของลิซ่า Blackpink ขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่าค่ะ เพราะเธอทั้งร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนค่ะ และล่าสุดค่ะ แฮชแท็ก ลิซ่า Mentor Show Look ก็ได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกครั้ง ลิซ่าได้เฉิดฉายบนเวทีของจีนอีกครั้งค่ะ นอกจากชุดแบรนด์ซีลีนที่ลิซ่าใส่ขึ้นเวทีแล้วทำฮือฮา แต่ก็ยังมีอีกชุดที่เรียกได้ว่าฮือฮาไม่แพ้กันค่ะ ลิซ่าในลุคกางเกงขาสั้นสีแดงที่ดูเท่และน่ารักก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเช่นกันค่ะ และในเวลาไม่นานกางเกงสีแดงตัวนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ